สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูคอนเทนต์นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ด้อยกว่าคู่แข่งนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ดีเด่ไปกว่าการต่อสู้นะครับ เปรียบเทียบนั่นเองนะสำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ย น่าจะโดนใจหลายๆคนนะครับ ที่กำลังทำธุรกิจหรือว่าเป็นนักขายเนี่ยแหละ ต้องเผชิญหน้ากับฝั่งที่หนึ่งนะ มีคุณภาพสูงกว่านะครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย เช่นธุรกิจเราแบบเป็นไทยแท้ๆเนี่ย อาจจะต้องดวลกับพวกบริษัทข้ามชาติแบบเนี้ย บริษัทฝรั่งที่เขาเป็นเจ้าของนวัตกรรมนะครับ ส่วนตัวผมก็มีประสบการณ์มาพอสมควรนะ เพราะว่าตอนทำสตาร์ทอัพเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือคู่แข่งจากเมืองนอกเนี่ยเข้ามาก็พอสมควรนะครับ ดังกว่าด้วยนะ มาประเมินปัจจัยกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าอะไรที่ทำให้เราด้อยกว่าบ้างนะ อันแรกเนี่ยคือตัวคุณสมบัติหรือว่าพวกสเปคเลยนะครับ ตรงไปตรงมาก็คือถ้าเทียบในเชิงเทคนิคเนี่ยเราด้อยกว่านะ ในส่วนที่มันเป็นเขาเรียกว่า major นะครับ major ก็คือส่วนใหญ่ minor เนี่ยลองหาให้เจอนะ อันนี้เป็น trick เล็กน้อย minor นะครับ ส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะมีบางอย่างก็ได้ที่เราเด่นกว่านะ เช่นพวก major เนี่ยอย่างเอารถยนต์แล้วกัน รถยนต์เนี่ยสเปคของคู่แข่งคือแรงม้าแรงบิด อะไรอย่างเงี้ยประหยัดกว่ากินน้ำมันน้อยกว่าอะไรเงี้ย ตรงนี้อาจจะเด่นกว่าถูกไหม แต่ว่าส่วน minor ที่เราเด่นกว่าเนี่ยกลายเป็นเรื่องของตัวพื้นที่อย่างเงี้ย เออนั่งอาจจะมันไม่รู้แหละ แต่ว่านั่งสบายกว่าเนี่ยก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าในเชิงคุณสมบัติเนี่ยหาให้เจอนะครับ หาให้เจอมันต้องมีแหละ major กับ minor เนี่ยมันมีผมแบ่งเป็นสองส่วนมีแน่ๆครับ มันต้องมีบางอย่างเนี่ยที่เราเด่นกว่าสักอันหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราไปหาจุดเด่นนะ ไปหาจุดเด่นว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า major เนี่ยเราก็ยอมไป อย่างเช่นในพวกตัวหลักเนี่ย พวกแรงม้าแรงบิดอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือประหยัดน้ำมันอย่างเงี้ย เราก็คือแบบโอเค เราเราก็รับรับสภาพไป แต่ให้ไปชูจุดเด่นจุดเด่นที่มันเป็นส่วนของ minor นะครับ อย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปอาจจะแบบที่เบาะกว้างกว่านั่งสบายกว่าอย่างเงี้ย หรือว่านะ หรือว่าพวกประโยชน์ใช้สอยบางอย่างเนี่ยอาจจะดีกว่านะ อันนี้ก็คือชัดเจนในเรื่องของการหาจุดต่างให้ได้นะครับ ยังไงต้องหาให้เจอเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่มีดีสักอย่างเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน คิดว่าน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่มันจะต้องแบบมีบางอย่างเลยแหละ อย่างเช่นคุณขายมือถือจีนนะ แล้วคุณเจอกับ iPhone อย่างเงี้ย คือโอเคแหละ iPhone เนี่ยจะเอาเรื่องอะไรดีอะระบบปฏิบัติการก็สู้ไม่ได้เนาะ เรื่องแอปอย่างเงี้ยก็สู้ไม่ได้ แบรนด์อย่างเงี้ยสู้ไม่ได้ ความน่าเชื่อถือก็สู้ไม่ได้ เรื่องของ เอ่อ พวกจอเจออะไรอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหม แต่สู้ได้เนี่ยมันจะมีบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นว่ามือถือจีนเราเนี่ยราคาไงครับนะราคาเนี่ย เพราะฉะนั้นเข้าสู่เรื่องปัจจัยที่สองเลยนะครับ ราคานะสมควรจะต่ำกว่านะครับนะถ้าในเชิงคุณสมบัติเนี่ยเราด้อยกว่าในหลายๆมุมเนี่ย หมายความว่าต้นทุนในการผลิตของเราอ่ะมันไม่น่าสูงมากนะครับราคาเราจำเป็นจะต้องแบบดีนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับแนะนำว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยกำลังสวยเลย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ มันก็เลยมีหลายๆธุรกิจที่แบบ เรื่องของสเปคเนี่ยบางทีอัดท่วมเลยนะครับแบบว่าเต็มพิกัด แต่ดันทำราคาได้ดีกว่าเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าส่วนของตัว ตัวของอะไรอ่ะพวก เอ่อรถยนต์วันนี้รถยนต์จีนเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือเออเฮ้ยสเปคหลายๆอย่างเนี่ยมันดันเป็นสเปคสูงเนี่ยมันเลยทำให้ส่วนของ ตัว แล้วราคาดันดีด้วยเนี่ยรถยนต์เลยขายดีมากนะอันนี้ก็เป็นเคสที่ดีนะครับ มันจะทำให้สร้างความได้เปรียบมากนะแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันเป็นน้อยกรณีที่จะทำได้นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสมบัติเราต่ำกว่านะครับ เราราคาก็ควรจะเด่นกว่าอย่างน้อยเนี่ยราคาจะเป็นเรื่องหนึ่งละที่เป็นจุดเด่นแบบสร้างความแตกต่างได้นะครับอันนี้อย่างที่สองนะ ปัจจัยที่สามนะครับคือเป็นเทคนิคชั้นสูงและเป็นเทคนิคเรื่องการขายละคือการเปลี่ยนนะครับ perception เขาเรียกการรับรู้ ของลูกค้านะครับ ถ้าเป็นการขายแบบทั่วๆไปเนี่ยก็คือบอกลูกค้าตรงๆเลยนะว่า อย่างราคาเราอ่ะมันห่างกับคู่แข่งเนี่ยเยอะ เพราะของเราด้อยกว่าใช่ไหม แต่ว่า มันสามารถซื้อซ้ำได้อย่าไปเสียดายเราได้ของใหม่นึกภาพไหม เหมือน iPhone น่ะตัวท็อปมันเครื่องละห้าหมื่นเงี้ย แต่มือถือจีนเราอ่ะเครื่องละเจ็ดแปดพัน ใช้ไปปีสองปีโอเคแหละมันไม่ได้ทนทานอะไรมากใช่ไหม แต่คือมันเจ็ดพันอ่ะ คือมันเจ๊งเนี่ย อีกปีสองปีหน้าเนี่ยคุณได้รุ่นใหม่นึกภาพไหมคุณได้รุ่นใหม่แล้วก็สเปคดีกว่าด้วยแล้วก็อาซื้อใหม่ก็อีก เจ็ดพัน เนี่ยหมื่นกว่าบาทเองคุณ save เงินได้หลายหมื่น เห็นภาพไหม คือคุณต้องคุยให้ลูกค้าเข้าใจว่าเฮ้ยมันประหยัดเงินลูกค้านะ แถมอีกปีสองปีหน้ามันได้ของใหม่นะครับจะบอกว่าปัจจัยที่สามเนี่ยถ้าทำได้นะ เทคนิคชั้นสูงเนี่ยนะ คุณสามารถเปลี่ยนมุมมองลูกค้าได้นะครับจากไอ้ฝั่งที่แบบบ้าของคุณภาพเนี่ยกลายมาเป็นของที่คุ้มราคานึกออกปะ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้คุณชนะนะครับ ยิ่งถ้าเป็น B2B เนี่ยพยายามไปเจอพวกระดับอำนาจตัดสินใจให้ได้อะจริงๆเอาตรงๆเนี่ยคุยกับใครก็ตามทุกฝ่ายอะต้องทำให้เขาเข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยมันก็ไม่แย่นะของโอเคแหละอย่าไปคาดหวังมากคุณสมบัติจะให้มัน top แบบพวกของฝรั่งเนี่ยมันก็ ก็ตามราคาเออแล้วมึงจะให้กูทำไงวะก็ราคากูมันเท่านี้แต่มันคุ้มนะเว้ยเพราะว่าถ้ามันเสียเนี่ยราคามันถูกกว่าเยอะเสียเนี่ยมึงได้ของใหม่นะพูดพูดถูกปะ เพราะงั้นเนี่ยบอกเลยว่าบริษัทที่เน้นเรื่องราคาแล้วของคุณภาพแบบมันไม่ได้สูงมากอะอยู่ในตลาดได้นะนี่ผมบอกก่อน ขายคนรวยได้ด้วย คือมันไม่จำเป็นเสมอไปว่าแบบเฮ้ยลูกค้าทุกคนมันจะเอาแต่ของคุณภาพอะมันอยู่ที่สถานการณ์วันนั้นด้วยว่าเฮ้ย รายได้เป็นยังไงมันต้องลดค่าใช้จ่ายไหมนโยบายบริษัทเนี่ยหรอปะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยครับเรื่องของการที่ต้องมาเน้นคุณภาพเนี่ยแต่โอเคแหละถ้าคุณถ้าผมไปสอนคนเน้นคุณภาพเนี่ยคุณก็ต้องไปเน้นคุณภาพต้องไปเน้นคุณค่าต้องแบบเขาเรียกเปลี่ยนมุมมองของลูกค้าเนี่ยให้เชื่อมั่นในเชิงของคุณภาพเนี่ยว่ามันใช้ได้นานมันคุ้มราคาอะไรเงี้ยนึกภาพปะ คือแต่ละฝ่ายอ่ะมันก็จะมีจุดยืนของตัวเองนะครับอันเนี้ยอย่างที่บอกคือถ้าอยู่ในฝั่งด้อยกว่ามันก็ต้องไปเน้นเรื่องคุณค่าของการแบบซื้อได้บ่อยๆหรือว่าเสียก็เปลี่ยนได้บ่อยอย่างเงี้ยนะราคามันต้องดีด้วยนะถึงจะใช้กลยุทธ์นี้ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นแท็กติกหลักเลยนะครับของการขายสินค้าที่ คุณภาพอาจจะสู้พวกเจ้าตลาดไม่ได้ราคามันก็ต้องนำนะกับหาเขาเรียกว่า minor นะในส่วนของคุณสมบัติเนี่ย minor unique selling point อ่ะภาษาอังกฤษอีกแล้วจุดเด่นจุดแตกต่างที่มันเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยมันเจอแน่นะครับแต่ถ้าไม่เจออะไรสักอย่างเนี่ยราคาถูกไหมราคาเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนที่สุดแล้วนะครับปัจจัยที่สี่นะครับอ่ะถ้าเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือของแบรนด์เนาะอันนี้ก็เหมือนกันครับก็ต้องรวบรวมต้องหาข้อมูลหรือว่า นำเสนอลูกค้าว่าเฮ้ยมันก็มีลูกค้าใช้นะก็ใช้แล้วก็ไม่แย่มีรีวิวอ่ะใช้ดีเออใช้แล้วโอเคอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็ก็น่าเชื่อถือแล้วนะสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการคือแบบเฮ้ยโอเคแหละมึงยอมรับแล้วว่าของมึงห่วยจริงนู่นนี่นั่นอ่ะมันมีคนใช้หรือเปล่าวะเออมันมีคนใช้ครับคุณลูกค้ามันมีบริษัทที่ใช้ครับมันมีคนคนนี้ใช้ครับมันมีตลาดของมันอยู่แล้วนะไอ้เรื่องพวกอย่างเงี้ย ตลาดของตัว ของถูกอ่ะมีแน่นอนนะครับบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะสำหรับผมเนี่ยชอบมากด้วยซ้ำนะถ้าได้ขายของถูกแล้วแบบคุณภาพไม่แย่มากอ่ะจะจะค่อนข้างได้เปรียบนะในเรื่องของการหาลูกค้านะครับปัจจัยที่ห้าก็คือลูกค้านั่นเองนะครับฐานลูกค้าคือ ให้ลองมองลูกค้านะกลุ่มที่แบบอ่ะถ้าเป็นเราขายรถเนี่ยเราเน้นเรื่องราคาใช่ไหม คุณก็จะรู้ว่าคนรายได้ที่แบบเฉลี่ยเฉลี่ยรายได้แบบมาตรฐานของคนไทยอ่ะมีเยอะไม่ได้คือคนรวยเนี่ยไม่ใช่คนรวยอ่ะมีเยอะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ก็เยอะ เราก็จะเข้าหากลุ่มนี้นะครับไอ้คนรวยมากไอ้มหาเศรษฐีช่างแม่งมันถูกไหมเสียเวลาคุยซึ่งไอ้คนไม่ค่อยมีตังค์แม่งเยอะกว่าถูกไหมบริษัทก็เหมือนกันครับมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยกูต้องเอาแต่มหาชนกูต้องเอาแต่แบบระดับญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่หรือข้ามชาติอะโรงงาน เอส เอ็ม อี อะไรเยอะแยะถูกไหมลีดมันจะเยอะมากนะพยายามไปเข้ากลุ่มธุรกิจที่แบบเฮ้ยมันต้องซื้อนะแต่การเงินเขาแบบมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะคุณจะตีกลุ่มนี้ได้ง่ายที่สุดนะครับอันเนี้ยบอกเลยว่าโอกาสมาถึงแล้วเนาะคือธุรกิจแทบทุกที่อ่ะทุกอย่างทุกคนน่ะอยากลดต้นทุนหมดแหละถูกไหมเพราะงั้นในฝั่งที่ของถูกคุณภาพงั้นๆเนี่ยมันเลยพอไปได้ไงอ่ะไม่เชื่อลองดูตลาดรถวันนี้ดิแบบเฮ้ยแบรนด์แปลกๆแบบเดี๋ยวนี้คนไม่ได้มาสนใจแล้วว่าแม่งต้องน่าเชื่อถืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าประเทศแม่งมันไม่ได้รวยขึ้นอ่ะถูกไหมเออลองเป็นเหมือนยุคแบบอะไรนะเขาเรียกยุคสี่สิบเนี่ยที่หลังสี่สิบหรือใกล้ก่อนสี่สิบน่ะที่ว่าโอ้โหรถเบนซ์เนี่ยไอ้รุ่นประเทศเรานี่ยอดสั่งซื้ออันดับสี่ของโลกเงี้ยพอดีไปฟังคลิปเฮียวิทย์มาคือดัชนีชี้วัดคนรวยก็คือประเทศมันต้องแบบโตอ่ะถูกไหมถึงจะมาเน้นของคุณภาพนะอันเนี้ยก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ไม่ได้เห็นว่าจะยากเลยนะนี่บอกเลยว่าขายของถูกของห่วยๆเนี่ยโอ้มีตลาดผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพียงแต่คุณก็ต้องรักษาจุดยืนว่าเฮ้ยกูคุ้มนะซื้อแล้วคุ้มนะคุณภาพพอไปได้จำไว้นะจำ keyword นะคุณภาพพอไปได้พอใช้ได้แต่คุ้มซื้อแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ถูกไหมเนี่ยมันก็ทำให้ขายได้แล้วนะครับก็ฝากคอนเทนต์นี้ไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังโอ้โหคิดว่าธุรกิจอะไรนะสินค้าของเรามันไม่ดีบริษัทเราแม่งขายของห่วยคุณแม่งห่วยเองหรือเปล่านะครับจริงๆจุดเด่นแม่งโคตรเยอะเลยหรือถ้าในเชิงบริหารเนี่ยคือมึงตั้งราคาผิดแล้วนะมันก็มีมีบางคนแบบของมึงเสือกงั้นๆเนี่ยแต่มึงไปตั้งราคาเท่ากับของดีเนี่ยไอ้อย่างนี้แม่งเจ๊งขายยากนะครับเพราะลูกค้าเขาไม่ได้โง่นะนี่ฝากไว้ก็เดี๋ยวพบกับคอนเทนต์วันพรุ่งนี้ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับ